ถามจากคุณโดมเมืองสิงห์ครับกราบหลวงตาผมนอนดูลมเข้าออกประมาณ30นาทีรู้สึกมือแขนตึงชาท้ายทอยปวด และผมกำหนดออกจาก ดูลม ทำไมมือขาท้ายทอย คลายปวดไปเองครับ
อ๋อถ้าเราดูลมไปมากๆกำลังของลมมันจะไปทุกอนูเข้าใจไหมนี่แหละเขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าถึงบอกว่า บุคคลใดนะกำหนดอยู่ในอานาปานสติจิตจะไม่ห่างจากฌานคือตอนนี้กำลังของฌานเนี่ยมันจะทำให้ชา นะเห็นไหมหลวงตาเรามียาชาส่วนตัวก็บอกแล้วไงแต่เราไม่เคยเป็นเราก็จะกลัว นะ งั้นจะนั่งได้นานเหรอนั่งได้นานเหรอ นะ จำไว้ เพราะฉะนั้นยาชาตัวนี้คือกำลังของฌานจะไปแทรกอยู่ทุกอนูของร่างกายเรา เพราะว่ากำลัง กิเลสตัณหาก็อยู่ทุกอนูในร่างกายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกฌานฝึกสมาธิกำลังของสมาธิก็จะแทรกกำไปกำจัดเหมือนเราบอกว่าล้าง เผากรรมล้างกรรม นะ นี่แหละนี่แหละเนาะ นี่แหละคือการฝึกเนาะ